แม่น
โอ
ก็เลย้ถามว่าเป็นฤาษีหยังน้อเพิ่นไปเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะ
อืม
เลาก็เป็นมีปีกแต่ว่าแต่ว่าหัวเพิ่นก็เป็นก็เลยมันเป็นพระนารายณ์
โอ
ปู่นารายณ์
้
ครับ
ปู่ฤาษีนารายณ์
นารายณ์ทรงครุฑป่ะครับ
แม่นปู่นารายณ์ทรงครุฑ
โอ้
โอ
แต่แม่นค้รุฑมันก็เกี่ยวกับเงินกับทองเนาะแต่แม่น
แม่
สวัสดีค่ะ เบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะเมื่อนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศงานบวงสรวงนะคะ อันนี้อยู่ศรีธาตุเนาะค่ะเนาะงวดก้อนๆผุนปู่นาคเพิ่นมาได้ตัวดีเพิ่นสิมาเฮ็ดเอาเลขนะคะเมื่อนี้เป็นพิธีเปิดภูมิวัดนะคะ ผู้ใดที่เขามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยๆให้ทางช่องเบิกทรัพย์นำเด้อค่ะเมื่อนี้เบิกทรัพย์นาคีสิพาเขาสู่งานบวงสรวงกะหวยข่าวว่าปู่นาคเพิ่นสิปล่อยสามตัวนะคะ ปล่อยเลขไงนะคะ เลขฮานอยปู่นาคกับเขาแทบทุกงวดนะคะ เขาแทบทุกมือนะคะ อันนี้นาคีน้อยนาคีน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องหน่อยลูกฝากติดตามต้นหอมหน่อยนะคะ
ฝากติดตามช่องเบิกทรัพย์นาคีด้วยนะคะ
อ่าบวงสรวงเนาะที่วัดอ่าดงเย็นนะครับศรีธาตุเนาะก็มื้อนี้ก็สิมาบอกโชคเด้อ
ครับผม
เมื่อคืนนี้อาจารย์ก็มานอนอยู่นี่ล่ะ
อืม
ก็ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี้ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ล่ะเพิ่นก็มาบอกนะอ่าเพิ่นให้สองสองหกเด้อ
เป็นโต
เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้เป็นตัว
โอ้
สองสองหกอืม
เป็นมาแบบไหนพ่อถือว่า
กับเพิ่นให้สี่ห้าอืมสองสองหกกับสี่ห้า
ที่หาสองตัวสิบ่เป็นล่าง
เป็นมาแบบไหนครับเป็นเป็นแบบ
คือ
มาแบบไหน
คือภูมิอยู่นี่มันก็มันก็หลายมิติซ้อนเนาะ
อย่าง
มันหลายอย่างก็คือแล้วแต่ความความเชื่อของคนคือ
ครับผม
ที่อาจารย์เห็นก็คือปกติก็มาอยู่หม้องใดก็ช่างอาจารย์ก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน
ครับผม
ภูมิหม้องนี้มันก็มันเทิงมีภูมินาคเทิงภูมิเมืองบังบดเทิงคนธรรพ์
อืม
ก็เขาเขานอนก็อยู่นี่มันก็บ่มีไฟเนาะวัดเป็นวัดป่าเพิ่นก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็นอนบ่หลับปานใดดอกแต่ว่าบัดนี้พอสิหลับลงมันก็เลยฝันเห็นพระใหญ่ใหญ่ส่ำต้นสูงกว่าต้นไม้เราอีกล่ะ
ครับโอ้
อืม
สองสององค์องค์บักใหญ่เลย
พระใหญ่สององค์
เป็นพระ
แม่นพระพระพุทธรูปองค์บักใหญ่เลยเดะส่ำ
โอ้พระพุทธรูป
โอ้ยคันว่าต้นไม้นี่มันก็สูงเท่าใดล่ะส่ำส่ำตึกส่ำตึกสิบชั้นพู้นบ่
บ่
โอ้สูงใหญ่คักตัวนี้
แม่นสูง
โอ้
อันที่
ยอดไม้ล่ะไป
ครับผม ยอดไม้
อืม
อันนี้ก็เลย ก็เลยถามเพิ่นว่าโอ้สิมาให้ตัวใดดีเนาะก็เลยเพิ่นก็เลยให้นั่นล่ะก็เลยนึกขึ้นมาเพิ่นให้ในนิมิตว่าสองสองหก
สองสองหก
สองสองหก
กับสี่ห้า
สี่ห้า
อืมแล้วแต่ความเชื่อเนี่ย
สี่ห้า
หางเดียวเลย
อันนี้บ่ได้ให้นมง่ายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืมแล้วแต่ความเชื่อของไผมันเนาะอันแต่ผู้ใดมีบุญสัมพันธ์กับเฮากับภูมิที่เพิ่นสิเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นก็สิไปบอกให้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 โชคหมานทุกคนเด้อ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับเอาแล้ว
สาธุค่ะขอบคุณ
อาจารย์ครับไอ้ที่ว่าเห็นฤาษีฤาษีนะครับ
โอ้ฤาษีบ่
ครับ
ฤาษีอยู่ไส
การฤาษีนี่ก็เห็นมื้อคืนนี่เห็นเพิ่นนั่งอยู่นั่นล่ะ
โอ
อยู่ไสอ่ะ
เพราะว่าอาจารย์ก็นอนอยู่หม้องรถเนาะ
้
เมื่อสม
อยู่อาสม
อืมด้วยสมเพิ่นล่ะไปวันนี้ก็เลยถามหลวงพ่อหลวงพ่อเลยก็ว่าอยู่นี่ก็มีภูมิฤาษีก็มีฤาษีดีเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะอืมแม่น
โอ
ก็เลย้ถามว่าเป็นฤาษีหยังน้อเพิ่นไปเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้นะ
อืม
เลาก็เป็นมีปีกแต่ว่าแต่ว่าหัวเพิ่นก็เป็นก็เลยมันเป็นพระนารายณ์
พระนาคไร่
ปู่นารายณ์
ครับ
ปู่ฤาษีนารายณ์
นารายณ์ทรงครุฑป่ะครับ
แม่นปู่นารายณ์ทรงครุฑ
โอ
คันแม่นค้รุฑมันก็เกี่ยวกับเงินกับทองเนาะคัน
ครับผม
แมน
แม่นสิให้ลูกหลานอีหลีแต่แรกก็มันแม่นบ่น้อก็
ฝันบ่หรือว่า
บ่ฝันไม่ได้ฝันเลย
อ๋ออันนี้บ่ได้ฝัน
อืม
อื
บ่ได้ฝันเด้ก็คือพิจารณาเบิ่งแล้วไปอันเว้าง่ายๆก็คือตาที่สามเราที่เพิ่นสื่อกับเพิ่นได้เพราะว่าปกติอาจารย์ก็สามารถสื่อกับภูมิได้อยู่คันภูมิใดเพิ่นสิให้เราเห็นเพิ่นก็ให้เห็นเป็นย่างมาคือจั่งเราย่างนี่แหล้ว
ม ครับ อืม ครับ
คือจั่งเราคุยกันได้นี่ล่ะไป
โอ
มันเป็นมิติซ้อนมิติเนาะ
้
ครับ
คันเว้าง่ายๆแต่ว่ามื้อคืน
ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
แม่นเป็นก็คือมันมันเป็นเวลายามมื้อคืนคันยามมื้อคืนนี่มันมิติมันเปิดมันเป็นเวลาของเพิ่นพร้อมก็เห็นเลยว่าปู่ฤาษีเพิ่นก็นั่งอยู่มันแม่นปู่อยู่ว่าผมก็ยิ้มให้
อื
เลยว่าเอ้ามีฤาษีภูมินี่ก็มีฤาษี
ม
โอ้
ฤาษีมีบังบด
มาเสียครับเอาแบบนี้เนาะ
ครับผม
เอา
อ่าให้โชคดีทุกคนเนาะ
เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งอีกเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ่าเน้นย้ำเนาะขึ้นนี้เพิ่นให้สองสองหกนะครับ
สองสอง
สองสอง
สอง
หกค่ะ
หก
สองหกกับสี่ห้า
ท่านผู้ชม
กับสี่ห้านะครับ
ครับ
อืมสองสองหกกับสี่ห้านะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับครับ
ครับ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 รวยๆเฮงๆนะครับปังๆ
สาธุครับสาธุครับครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับจากอาจารย์ที่ได้สัมผัสมานะครับ
ลูกเจ๊ตูดิ
มันเมื่อยมันปวดมันผะอืดผะอมเออมาลำถวายไม้ถวายมือขาเจ็บหายป่วยหายโรคหายหายเคราะห์ปัดเสนียดจันไรออกไปขยับขยายได้โยโอ้ยเอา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 โอกาสไม่ใช่มีง่ายๆ อ้าวณแดน เว้นแขวงแห่งนครกรุงวาดา เป็นที่สมประโยชน์ของเรากึ่งสัตว์กึ่งเทวะ ข้าแต่ราชานาคราชินีนาค บรมยานกษัตริย์ท้าวไทยเธอ ตระกูลเลือดสีน้ำเงิน เขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลราชานาคาบดีศรีสุโธธนา แม่ย่าศรีปทุม มุชโชนาคราชมุจรินนาคราชเอกรปัตนาคราช มหาปราบมหาการ
ตั้งธูปเทียนผ่านดอกมาลามาอิวันกันนิกา น้อมบูชานาคินีไทย น้อมจิตจำนงประสงค์ดังสมตั้งใจ ลูกขอบารมีไทยคุ้มดวงใจปกสะพงกายลมพระพายสอดสายลำสี อัญเชิญญานาคินีศรีปทุมมาพญาบุญไทย แห่งวังนาคินคำชะโนดอันยิ่งใหญ่ ทรงด้วยน้ำพระทัยเมตตาในมนุษย์ทั้งปวง ย้อนดวงใจ คะนิ่งหา ทางศรัทธาและพ้องธรรมสิโลลาปลากยาคำโอเดพระคุณเอ๋ยเจ้าผู้งามจนแก้วเมตตาแล้วคือจังว่า เจ้ายาองค์นาคีผู้สร้างต่อ บารมียาธรรมนอ สร้างสมนอเป็นบุญล้นให้คนได้ดอกเพิ่งพา องค์แม่ยาโสภาจงอินแต่งสีปทุม
จบเพลงนี้บอกอีกเพลงหนึ่งนะเดี๋ยวจะจัดเพลงให้
แก้ว งาม ดังแสงพนม
อีกเพลงหนึ่ง
เบิกฟ้า ป้องพระนาทีสีทองบ่มองโรยลาวรกายเขียวงามสง่าสีปทุมมา วิสุทธิเท วี ย้อนดวงใจคะนิ่งหา ทั้งศรัทธาและทองคำสิโลลากลากยาคำโอเดพระคุณเอ๋ยเจ้าผู้งามจังแก้วเมตตาแล้วคือจังว่า เจ้ายาองค์นาคีผู้สร้างก่อ บารมียาท่านหนอ สร้างสมยอเป็นบุญล้นให้คนได้ดอกเพิงพา องค์แม่ยาโสภาจังอินแต่งสีปทุมแพ้วแพงดุจดังแสงอรุณเบิกฟ้า องค์พระนาคีสีทองบ่มองโลยลาวรกายเขียวงามสง่าสีปทุมมาวิสุทธิเท วี
สมมติภาพสมมติการ บัดนี้ขอรำลึก อ้างอิงถึง มหาตะโกนพญานาค แม่ย่าศรีปทุม มาเถิดย่าจ๋า ขอวิงวอนอ้อนวอนฟ้อนลำ ลำกับบำบวงสรวง
อ่ะต่ออีกเพลงหนึ่งนะต่ออีกเพลงหนึ่ง
ย่านางคำ
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งลง มันต้องลงด้วยเพลงนี้ อ่าต้องลงด้วยเพลงนี้ต้องลงด้วยเพลงนี้ต้องลงด้วยเพลงนี้
อีกเพลงหนึ่งจะอีกเพลง มาก็ให้สดๆกันเลยละเอา
เอามาทุกท่านมาทุกท่านมาลำด้วยกันทุกท่าน